อาจารย์ฟูจิมีคำถามค่ะ
สวัสดีครับฟูจิครับก็มีคำถามจากเพื่อนๆว่านะครับนอนท่าไหนที่ทำให้นอนแล้วหลับเร็วหลับลึกหลับสนิทไม่ต้องฝันเลยตื่นมาแบบโอ้สดชื่นวันนี้จะมาสอนให้กับเพื่อนๆครับ
วันนี้คนที่จะมาให้ความรู้เรามาจากคลินิกเซไตเอบิสมารุเป็นสถานที่บำบัดกล้ามเนื้อกระดูกและข้อต่อมาให้ความรู้แล้วครับ
ก่อนอื่นครับมาทบทวนก่อนนะครับว่าหมอนที่จะนอนควรจะเป็นหมอนแบบไหนนะครับแล้วก็การนอนจะมีท่าตะแคงนอนคว่ำนอนหงายนะครับสามท่านี้ท่าไหนดีที่สุดนะครับเราเคยเล่ากับวิดีโอตอนที่แล้วใครยังไม่ดูเดี๋ยวตอนท้ายผมจะมาอธิบายอีกทีนะครับวันนี้จะมาพูดถึงเรื่องการนอนแบบไม่ฝันหลับเร็วหลับลึกเราต้องมีการบริหารร่างกายก่อนนอนนะครับ ท่าที่หนึ่งนะครับเราต้องมีการผ่อนคลายนะฮะหนึ่งยกคอขึ้นนะครับมือประสานไว้ที่คอนะครับแล้วก็หายใจลึกๆแล้วก็ย้ายขาไปซ้ายขวาหายใจลึกๆซ้ายขวาแบบนี้นะครับประมาณสามสิบวินะครับซ้ายขวาซ้ายขวาสามสิบวินะครับท่าที่สองนะครับก็คือการครับเกร็งแขนนะครับยกแขนขึ้นแล้วเกร็งไว้นะครับห้าวินาทีหนึ่งสองสามสี่ห้าปล่อยผ่อนคลายนะฮะแบบนี้นะครับประมาณสามครั้งครับหนึ่งสองสามสี่ห้าปล่อยครับหลังทีหนึ่งเกร็งไว้หนึ่งสองสามสี่ห้าปล่อยครับหลังจากที่เกร็งเสร็จแล้วนะครับพอปล่อยไปเนี่ยหายใจลึกๆสามสิบวิครับ แบบนี้สามสิบวิครับท่าที่สามครับก็คือการให้ยกไหล่ขึ้นไปข้างบนครับยกอย่างนี้เอาใหม่ครับผมทำให้ดูอย่างนี้ตะแคงนะครับยกไหล่ขึ้นอย่างนี้ยกเต็มที่ห้าวิหนึ่งสองสามสี่ห้าปล่อยลงไปนะฮะสามครั้งครับหนึ่งสองสามสี่ห้าปล่อยลงไปประมาณสามครั้งครับท่าสุดท้ายนะครับก็คือการยกขาขึ้นอย่างนี้เก่งขึ้นหนึ่งสองสามสี่ห้าแล้วก็ปล่อยครับแบบนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าแล้วก็ปล่อยครับทำแบบนี้ประมาณสามครั้งครับทั้งหมดนี้ครับถ้าเรานอนไม่หลับนะครับก็เพราะว่าเราไม่มีการเกร็งไม่มีการผ่อนคลายครับเมื่อการบริหารร่างกายก่อนนอนแบบนี้จะทำให้เรานะครับมีการผ่อนคลายเกร็งแล้วก็ผ่อนคลายแล้วในที่สุดเราจะผ่อนคลายและเราจะหลับได้ดีครับพูดถึงเรื่องการใช้หมอนหมอนยังไงเตียงเตียงยังไงนะฮะการนอนตะแคงมีข้อดีข้อเสียยังไงการนอนคว่ำมีข้อดีข้อเสียยังไงการนอนหงายมีข้อดีข้อเสียยังไงใครยังไม่ได้ดูวิดีโอตอนนี้บ้างนะครับถ้าใครยังไม่ได้ดูวิดีโอตอนนี้นะครับก็ต้องเป็นเพื่อนของผมเท่านั้นนะครับข้างล่างก็จะมีนะฮะลิงก์ให้เพื่อนๆกดลิงก์เข้าไปเพื่อนๆก็จะสามารถเพิ่มเป็นเพื่อนของผมในเพจสีเขียวเมื่อกดลิงก์สีเขียวแล้วนะครับก็จะมีปุ่มเพิ่มเพื่อนแล้วก็กดแชทพอกดแชทแล้วก็จะมีข้อความให้เพื่อนๆเขียนว่าขอวิดีโอฟรีท่านอนสามท่าที่ทำให้อายุยืนแล้วผมจะส่งวิดีโอฟรีให้กับเพื่อนๆครับสำหรับคนที่แอดมาเป็นเพื่อนของผมเท่านั้นครับ